ฮือฮาพระเอกช่องดังสารภาพกำลังตามจีบแซมมี่ลุ้นเปิดตัวคู่รักคู่ใหม่ ถือเป็นข่าวดีที่แฟนๆ รอลุ้นว่าจะมีการเปิดตัวคู่รักคู่ใหม่ของวงการหรือไม่ หลังพระเอกช่องสามหนุ่มแชมป์ชนาธิปออกมายอมรับกับสื่อว่า ตอนนี้กำลังตามจีบนางเอกสาวแซมมี่คาเวลอยู่ประทับใจที่ฝ่ายหญิงเป็นคนเท่ มีเสน่ห์กำลังเดินหน้าจีบอยู่เริ่มต้นจีบเพราะไลฟ์สไตล์เหมือนกันความคิด ลักษณะนิสัยฝ่ายหญิงเท่มีเสน่ห์จะบอกว่ากีฬาเวกเซิร์ฟที่ทั้งคู่เล่นเป็นตัวพาเชื่อมความสัมพันธ์ก็ว่าได้สิ่งที่ประทับใจเลยที่ต้องเอาจีบผู้หญิงคนนี้แค่คำว่าชอบคำเดียว และใช้ใจนำในการจีบคาดหวังมากกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะตัวเองก็อายุเยอะแล้ว 31 ปีอยากได้ความรักที่สมหวังจริงจังมากแถมฝากถามฝ่ายหญิงด้วยว่าตอนนี้จีบติดกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ส่วนก่อนหน้านี้ที่แซมมี่ต้องแจ้งตำรวจเพราะถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอกโอนเงิน 1.2 ล้านบาทหลังโพสต์ประกาศขายกระเป๋าแบรนด์เนมตัวเองก็มีคุยให้กำลังใจ ซัพพอร์ตด้านจิตใจแถมยื่นมือเข้าไปช่วยเพราะตนเองก็เคยขึ้นศาลมาก่อน จึงได้อธิบายว่าควรทำยังไงตอนนี้ เท่าที่สังเกตฝ่ายหญิงก็ยังมีเครียดอยู่ต้องคอยให้กำลังใจกันตลอด